ไปรู้จักกับ สองพันยี่สิบห้า Toyota Hilux Vigo Dala กระบะรุ่นใหม่ที่มาในโฉมดุดันแข็งแกร่งเต็มไปด้วยเทคโนโลยีและความสะดวกสบายที่ลงตัวสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและลุยทางครุขระนะครับ Hilux Vigo Dala โดดเด่นตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ มีเส้นสายคมชัดที่ฝากความรู้สึกมั่นใจ บวกกับไฟหน้าเลดกลมกลืนกับกันชนและไฟตัดหมอกเลดด้านล่างทำให้ดูทันสมัยและพร้อมลุยไปพร้อมกัน ด้านข้างกรอบกระจกดีไซน์ใหม่ล้อแม็กขนาดใหญ่เพิ่มความสปอร์ต และช่วงล่างสูงที่ช่วยให้เคลื่อนตัวผ่านทางขรุขระได้อย่างมั่นใจ ด้านท้ายยังคงเอกลักษณ์ของกระบะ พร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ทันสมัยคงภาพลักษณ์ทรงพลังและพร้อมใช้งานในทุกสถานการณ์ครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ Hilux Vigo Dala ปี สองพันยี่สิบห้า มากับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบ เกียร์มีทั้งแบบแมนนวลและอัตโนมัติ หก สปีดให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยหนึ่ง แรงม้า แรงบิดประมาณ ห้าร้อย นิวตันเมตร ซึ่งให้แรงบิดในช่วงรอบต่ำเหมาะกับการลากจูงหรือขนของภาพรวมการรีดกำลังดีต่อเนื่อง และประหยัดน้ำมันราว สิบถึงสิบเอ็ด กิโลเมตร ลิตรในเมืองส่วนทางไกลขยับขึ้นไปประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสาม กิโลเมตร ลิตรทำให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานลุยและประหยัดจริงในชีวิตประจำวัน พอเข้าไปในห้องโดยสารภายในให้ความรู้สึกเรียบหรูสะอาดตาด้วยโทนสีเข้มจัดวางคอนโซลแนวตั้งที่ดูทันสมัย หน้าจออินโฟเทนเมนต์พร้อมระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่ควบคุมได้ง่าย เซ็นเซอร์ถอยหลังกล้องมองหลัง เฉพาะรุ่นย่อยสูงสูง และระบบปรับอากาศอัตโนมัติที่เย็นฉ่ำ รวมถึงที่ชาร์จไร้สายและพอร์ต ยู เอส บี หอลายจุดช่วยให้ทุกการเดินทางสะดวกและทันสมัยยิ่งขึ้น ในเรื่องเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัย Hilux Vigo Dala ติดตั้งระบบเบรก เอ บี เอส ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางชัน ระบบช่วยควบคุมความเร็วขณะลงทางลาด และถุงลมนิรภัยอย่างน้อย สอง ตำแหน่งขึ้นไปรุ่นท็อปจัดเต็มกับกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเซ็นเซอร์กระยะหน้าหลังทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจยิ่งขึ้นเมื่อขับในเมืองหรือยกสูง ราคาจำหน่ายในประเทศไทยคาดว่าเริ่มที่ราว หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาทขยับขึ้นไปถึงประมาณ หนึ่งจุดห้าสี่ ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปฟังก์ชันครบครันตามแบบฉบับโตโยต้าซึ่งถือว่าคุ้มค่ากับคุณภาพความอึดถึกและออปชั่นที่ให้มา เมื่อเทียบกับรถกระบะคู่แข่งในตลาดเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็น Isuzu D-Max หรือ Nissan Navara Hilux Vigo Dala มีจุดเด่นเรื่องความแข็งแรงทนทาน ประสิทธิภาพเครื่องยนต์และความคุ้มค่าในระยะยาวในขณะที่คู่แข่งมีจุดเด่นด้านความนุ่มนวล พื้นที่นั่งสบายหรือราคาที่อาจถูกกว่าเล็กน้อย รุ่นนี้จึงเหมาะกับคนที่เน้นการใช้งานหนัก วิ่งทางไกล และต้องการรถที่เชื่อถือได้จริง สรุปเลยครับ สองพันยี่สิบห้า Toyota Hilux Vigo Dala คือทางเลือกที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์สวยทันสมัยกำลังแรงออปชั่นครบเครื่องเน้นความทนทานและความปลอดภัยเหมาะกับทั้งขับใช้งานในเมืองในชีวิตประจำวัน หรือพาไปลุยเส้นทางท้าทายนับเป็นรถกระบะที่น่าสนใจและน่าจับตาในปีนี้จริงๆ ขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าชอบคลิปแนวรีวิวรถอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วพบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ